แล้วที่นี่เขาใส่
ที่นี่จะสิได้ขึ้นไม่ขึ้น
นี่ ที่นี่ก็บ่กล้ารับประกันเฮือนหรอผมก็เลย
เป็นจังไดเนาะบัดไปป่าเดียวขยัน
นะครับ
ผักหวานข่อยขาด
ออกมานี่มันจะออกไง
อืม
โอ้นี่
นะครับ เนี่ยจะได้แผลที่
เนี่ยมันปาดมันมีช่องของมัน
สวย ถ้าหากว่าจะได้แผลสวยมีดมา
อืม
นะครับ
ตัดจดเลยเถอะ
ตัดออกจดเลย
อันนี้ไว้
ลำต้นจักนิ้วเนาะจักเส้นเนาะ
นะครับ ประมาณโปมือประมาณนิ้วก้อยประมาณนิ้วชี้ครับได้หมดนี่เขาจะขูดนะครับ
อืม
ฮะ
ขุดผิวมันออก
ขูดนี่
เยื่อ
ขูดเยื่อนะครับ
เออ
ขูดเยื่อออก
อืม
เยื่อจะเริ่มทันใบมันยัง
<laughs> อย่าเจริญพันธุ์ไว้มันยัง
แต่มันยังมันก็เป็นเปียกขึ้นเลย
บางคนเขาจะเอาแต่แค่ลักษณะแบบนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลย
อืม
ตอนแรกยังค่อยมา ไอ้ท่าน้ำยาเลี้ยงรากแล้วก็มาห่อเพื่อที่จะให้
อืม
ไอ้เนื้อเยื่อมันแห้งนะครับ
อืม
มันมีหลายสูตร บางคนเขาจะใส่เป็นพวกไอ้ พ่นอหย่างกับพ่นปวกเจ้าปวกผสมดินปวกนะครับ เอามาตำตำตำแล้วก็ผสมสารเลี้ยงรากเข้าไปแล้วก็เอามาอบนี่
เอามาโปะเลย
มันมีหลายสูตร
ที่ปล่อยมันแห้งนี่เป็นหยังคะ
เพื่อที่จะให้ เนื้อเยื่อมันแห้งครับ
ให้เยื่อมันแห้ง
คันมันบ่แห้งมันเป็นจังได
ถ้าหากว่ามันบ่แห้งหนึ่ง
เออ
มันจะสมานกัน
มันก็เจริญเติบโตได้
สมานกันแล้วคือมันจะบ่ติดมันจะบ่ออกหาก
มันจะเป็นเปียกอีก
นะครับ
เป็นเชื้อรา
ในลักษณะแบบนี้นะครับโอเค เรียบร้อยแล้ว สังเกตบ่ครับว่าผมจะขูดขึ้นขูดลง เราตามนักวิชาการเพิ่นจะให้แต่ขูดลงอย่างเดียว
อืม
ข้างบนนี่ห้ามโดนแผล นะครับ
นี่
แต่ผมเป็นหยัง
แต่ผมเป็นอันคือเห็ดจังสั้น
แต่ ผู้เบิ่งก็สิเลยสิเฮ็ดนำเนาะ
ผมนักวิชาเกิน
เออ
ครับมาลานลืนกู้
พอจากนั้นมันก็ออกคือเก่าติ
นะครับ ถ้าหากว่าเป็นจังสี่คือมันซ้ำแล้วแม่นบ่ข้างบนซ้ำแล้วนี่ ที่ผมว่าให้กรีด
อีก
แม่นครับนี่ กรีด ประมาณ2 มิล
อืม
นะครับ นี่
โอ้ยผักหวานก็สิตายซะแล้วเนาะนี่เฮา
เพราะว่า
ได้แผลไหมแล้วแม่นบ่
อืม
ได้แผลไหมเรียบร้อยแล้วคือมันจะบ่ซ้ำบ่หยังเลยคือแผลซ้ำแผลหยังนี่คือออกไปเรียบร้อยแล้ว นะครับวันที่ใส่มีดปลายแหลมกรีด ประมาณจากเส้นกว่าหรือถึง2 เส้น นะครับ 1
อืม
2กิ่งขนาดนี้ก็ประมาณ4
โอ้ได้ตอนแผลแรก
3
ล่ำงามได้ออกทีวีเลยบัด
4 นะครับ
อืม
เรียบร้อย
อืม
วันนี้ สารเร่งรากอยู่ใสครับ
สารเล็กน้อย
พอใหญ่หน่อย
อันแหกบ่หันแหกมันเป็นหยังฮะ
สารเร่งราก
ดิคิดอันแหกบ่หันแหกมันเป็นหยัง
ครับผม แหกเพื่อที่จะให้เขาออกราก นะครับผมแนะนำไปรอบหนึ่งแล้ว
หอม
ตรงนี้แหละเพื่อที่จะให้เขาปกติรากเขาจะออกข้างล่าง
เออ
แม่นบ่ ออกได้แค่ข้างล่างส่วนมากแต่ถ้าหากว่าเขากรีดเนี่ยรากเขาจะออกน้ำตรงที่เขากรีด นะครับสูตรนี้ถ้าหากว่าผู้ใดเอาไปช้ำหมักเน่าช้ำอย่างก็แล้วแต่ สมมติว่าตัดไปแล้วนะครับ สมมติว่าเฮาตัดกิ่งบักม่วงที่มียอดมีหยังไปเรียบร้อยแล้วนี่มีด
ตอนไหนนี่เด้อ
นะครับ เฮาก็จะใส่กรีดจังซี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จังซี่ ค่อยเอาไปแช่ แช่สารเร่งราก แล้วก็ให้เอาไปชำ แช่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วเอาไปชำ มันจะติดฮาก มันจะออกเร็วเนาะ เอามานี่ สารเร่งรากกะปิเอ็มร้อย ชูรส น้ำมะพร้าว แปรงสีฟันเก่าที่ขนนิ่มๆ จักหน่อยนะครับ
กินหมดแล้ว
เนาะ
ได้ๆ คันไป
เขาจะทานะครับ
เหม็นกะปิเลย
บ่สีกะปินะ
ทาให้ทั่วเลยนะครับ
ทาข้างบนพร้อมเลย
ทาข้างบนพร้อม เพราะว่ารากเขาเนี่ยจะออกนำตรงแผลนำนะฮะ <coughs> อีกส่วนหนึ่งคือ ตัวเนี้ยเป็นสารที่มันสามารถที่จะซึมซับเข้าไปในน้ำกิ่งนี่ได้นะครับ
หัวล้านน่ะไม่ทาผมเลย
มันสิเกิดว่ามันเกิดสิเอา
ฝากนะครับ ต่อไป
ตรงกลาง
นะครับ นี่เนาะ เขาจะใส่มีดกรีดกลางนะครับ กรีดตรงนี้แล้ว ปกติที่เคยตอนส่วนมากเขาจะบ่กรีดทางเทิงแม่นบ่ แต่ตัวนี้คือผมจะตัดออกนะครับ หลังจากนั้น